สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้พามาดูแปลงนาข้าวอีกหนึ่งแปลงครับน่าสนใจเลยทีเดียวเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวหนูจันทร์ลาบเย็น อยู่ตำบลเขาดินหมู่ 5 อำเภอก้าวเลี้ยว จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
แปลงนี้กี่ไร่ครับ
10 ไร่ค่ะ
10 ไร่ข้าวพันธุ์อะไรเอ่ย
กข57จ้า
กข57ใช่ไหมครับ
จ้า
ข้าวสวยไหมครับปีนี้
สวยจ้า
สวยได้อย่างนี้เริ่มต้นยังไงครับปีนี้
เริ่มต้นจากการใช้บราวหมักค่ะ หมัก 15 วัน
ใช้ไปเท่าไหร่ใช้ไปเท่าไหร่
ใช้ไปขวดครึ่งจ้า
แล้วเป็นไงมั่ง
ดีค่ะ ฟางย่อยสลายดีแล้วพวกเม็ดข้าวดีดมันยุ่ยดี จ้า
นะครับดินเราก็ดีด้วยเนาะ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ทำการบำรุงคราวนี้
จ้า
ปีนี้เอาอะไรมาบำรุง
เอาโฟทีจ้า
ฉีดไปกี่ครั้งทั้งหมดเนี่ย
4 ครั้งแล้วค่ะ
4 ครั้งแล้วก้มรวงฉีดไหม
จ้า ไม่ได้ฉีดค่ะ ยังไม่ได้ฉีดก็ต้องฉีดอีกรอบหนึ่งค่ะ
อ๋อเดี๋ยวจะฉีดอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือให้มันก้มมากกว่านี้ก่อน
จ้า ค่ะ
ปีที่แล้ว10 ไร่เนี่ยรอบที่แล้วได้ข้าวเท่าไหร่
ได้ข้าว9 เกวียน 9 เกวียน
9 เกวียน รอบนี้เอาสัก 9.5 เกวียน <laughs>
<laughs> ได้ค่ะ <laughs> จากได้เยอะอยู่จ้า
อ้าว นะแต่ดูข้าวแล้วความสมบูรณ์เนี่ยนะเป็นยังไงครับ
ดีค่ะ
งั้นก็น่าจะได้นะโอเคเอาใจช่วยคราวนี้
ค่ะ จ้า ขอบคุณ
ถามนิดนึงครับว่าผลิตภัณฑ์ที่เราซื้อมาใช้เนี่ยนะครับความรู้สึกของเรามันถูกหรือแพง
มันไม่ถูกและไม่แพงจ้ะ ราคาพอรับได้ประมาณนะคะจ้า
รับได้เนาะ นะครับยิ่งถ้าได้ผลผลิตดีด้วย
ดี จ้า ก็จะเหมือนว่าเราใช้ของถูกอ่ะ จ้า
นะครับ นะครับงั้นแสดงว่ามีโอกาสที่จะได้ใช้ต่อเนื่องแน่นอน
จ้า
โอเคนะครับอ้าวเอาใจช่วยครับสำหรับแปลงนาข้าวแปลงนี้กข57นะครับอยู่ในพื้นที่นครสวรรค์ของเรานะครับผมณัฐพงษ์
ค่ะ
มนทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ